ค่ะสวัสดีเพื่อนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot_mint569 กันนะคะทุกคน วันนี้ค่ะเราจะมาใช้ไพ่ตรีโลกาพยากรณ์นะคะ เพื่อมาดูดวงให้กับพวกคุณกันที่มาเจอแรนดอมคลิปนี้ในวันนี้ค่ะ แม่หมอจะใช้ทั้งหมด 5 ใบนะคะทุกคน ใบแรกที่คุณได้นะคะ พระธนวันตรีนะคะ ใกล้จุดมุ่งหมายค่ะทุกคน ใครที่กำลังทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ ที่กำลังเริ่มวางแผนนะคะ มีสิทธิ์ที่คุณใกล้ที่จะ ไปถึงฝั่งฝันของคุณ ไปถึงเป้าหมายของคุณ สำหรับใครที่ รออะไรบางอย่างอยู่ รอความสำเร็จ รอในเรื่องของการตอบรับของ เรื่องที่คุณขอไปเร็วๆนี้คุณจะได้รับคำตอบนะคะ แล้วมันมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะทุกคน พระอิศวรค่ะ ในเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นโดยฉับพลันนะคะ โดยทำให้คุณอาจจะมีอาการช็อกหรือว่าตื่นตระหนกตกใจนะคะ วิกฤต ในช่วงนี้สถานการณ์รอบตัวคุณอาจจะเจอกับปัญหาอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวคุณเองจะต้องมีสติกับสิ่งสิ่งนั้นให้มาก เพราะบางอย่างเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะทำให้คุณแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วก็เกิดเสียสติได้นะคะ วิกฤตอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ พยายามรับมือด้วยสตินะคะ แล้วก็ พยายามหาที่ยึดเหนี่ยวที่ยึดเกาะอะไรบางอย่างนะคะทุกคน แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ นะคะ สิ่งไม่ดี สิ่งร้ายๆ มารผจญอะไรบางอย่าง คนไม่ดีนะคะ การเอาเปรียบ นะคะ มันกำลังจะโดนทำลายด้วย ในเรื่องของกฎแห่งกรรม หรือว่าในเรื่องของ กฎธรรมชาติอะไรบางอย่างนะคะทุกคน ไม่ต้องกลัวเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครทำดีแล้ว คุณโดนเอาเปรียบ คุณโดน เป็นฝ่ายถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พระศิวะดื่มพิษ มีใครที่นับถือพระศิวะไหมคะ ที่มาเจอแรนดอมคลิปนี้ คุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่นับถือในเรื่องของพระศิวะ แล้วก็ ชอบในเรื่องของการปลีกวิเวกนะคะ ชอบ นั่งสมาธิ ชอบฝึกจิต ชอบในเรื่องของ การ ไม่ยึดติดกับใครเนาะ เป็นคนที่มีความเสียสละ ยอมที่จะเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางร่างกายหรือว่าทางด้านจิตใจ หรือว่าในเรื่องของการแบกรับภาระอะไรบางอย่างที่มันเยอะเกินตัวนะคะ อันนี้3ใบแล้วนะคะทุกคน เหลืออีก2ใบนะคะ พระกัสสยปะและภรรยา ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของการเป็น กลางอะทุกคน ถ้าเกิดว่าครอบครัวคุณหรือว่าที่บริษัทคุณที่งานของคุณ หรือว่าที่ที่คุณทำงานอยู่หรือว่าเรียนอยู่ เกิดมีความขัดแย้งกัน มันจะมีคุณตัวคุณนะคะ เป็นตัวที่เป็นกาวประสานรอยร้าวนั้นๆนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวกลางในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของ การผ่อนหนักให้มันกลายเป็นเบาอะไรเงี้ย จากที่ใช้กำลังกันให้แบบหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกัน แล้วก็หาแนวทางการแก้ปัญหาต่อไปนะคะ ต่อไป พระวิศวกรรมนะคะ ซ่อมรักษา ช่วงนี้ใครที่ บ้านคุณมีปัญหาอาจจะมีการซ่อมบ้านต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ สิ่งของหรือจิตใจอะไรบางอย่างช่วงนี้คุณจะได้รับการเยียวยาได้รับการซ่อมแซมให้มันกลับมามีสภาพเหมือนเดิมมากที่สุดนะคะทุกคน บางคนเชื่อในเรื่องของประตูมิติไหมคะ portal อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ข้างหลังเนี่ยมันจะคล้ายๆประตูมิติเห็นไหมคะ เวลาที่คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเวลาคุณไปทำอะไรที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันถ้าเกิดว่าคุณได้ขอพร มีสิทธิ์ที่ว่าคุณจะได้รับ การ อำนวยพรนั้นกลับคืนมาสู่พวกคุณที่มาเจอแรนดอมคลิปนี้นะคะ ทุกอย่างที่คุณวาดฝันไว้ ทุกอย่างที่คุณเคยจินตนาการไว้ มันมีสิทธิ์ที่อนาคตคุณจะสามารถสร้างสิ่งนั้นได้ ด้วยสองมือด้วยสติปัญญาของคุณเอง ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาใดๆก็แล้วแต่ที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ ให้คุณพยายามก้าวข้ามผ่าน วิกฤตนั้นไปให้ได้ด้วยสติแล้วก็ปัญญาของตัวคุณเองนะคะ ครบยังเอ่ย ครบแล้วนะคะ ใต้สำรับนะคะทุกคน ท้าววิรูหกนะคะ อันนี้ท่านจะนับ ท่านจะดูแลในเรื่องของ คนธรรม ยักษ์คนธรรม ใช่ไหมทุกคน ท้าววิรูหก หรือว่าท่านดูแล เทวดา ตักเตือน แล้วก็มีคำว่า อิน อ่านว่าอินลาหรือเปล่าทุกคนความฝัน เดี๋ยวก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ยอมรับเนี่ยพระศิวะมาอีกแล้ว ใครที่เป็นลูกหลานพระศิวะ หรือว่าเป็นลูกหลานของพระแม่กาลีนะคะ แม่หมอคิดว่าคุณจะได้รับ การเตือนอะไรบางอย่าง มันจะมีเหตุการณ์แรงๆเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วท่านจะส่งทรายหรือว่าอะไรบางอย่างผ่านมาทางความฝันของคุณ เนาะ มิติคู่ขนานเห็นไหมคะ จะมีทรายหรือคำเตือนอะไรบางอย่างส่งผ่านความฝันของคุณ เมื่อใดก็ตามที่คุณฝันถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าหรือฝันถึงเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันยังไม่เกิดขึ้น สิ่งนั้นมักเกิดขึ้นจริง ท่านจะทำให้คุณได้แบบ เตรียมตัวรับมือ พร้อมรับมือกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเนาะประมาณนี้นะคะทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ